Challenge เป่าปิงปองเพื่อรับของใครที่พลาดโดน
ราชินีมังกรคำราม
อ่ะโดนไปเมจิ
ลิงกัง
อ่ะโดนโดนโดน
วัดแรงลมและกราวิตี้
มาเถอะ อ้าวโดนไปเตเต้ โดนเมพิง ว้าย ไฮโยเจลลี่เอาไปเลย ไม่ได้ไป ว้ายไฮโยเจลลี่รสโยเกิร์ตก่อนกิน
หายใจมังกรกระเทยเก้านิ้ว
ว้าย ไฮเอ็นสติ๊กตาตา
ลอยใกล้ๆพอ
พันหนึ่งอยู่นู่น เฮ้ยโดนมากูบ้าง
มีแต่ปืน เฮ้ยโดน
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
กูได้